สวัสดีค่ะ วันนี้ยาย อากาศข้างนอกร้อน ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ บอกก่อน เดี๋ยวไปท้ายคลิปแล้วไปอวยพรแล้วบางคนเขาให้ยาย2 นาทียายก็พอแล้ว ยายจะมาบอกว่า เชอรี่นะคะ ที่ยายทำแช่อิ่มไว้ ดูสิคะ ได้กินแล้วค่ะ อันนี้อย่างที่ว่าลูกใหญ่อะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ที่ว่าอย่างลูกใหญ่นะคะ ตอนแรกยายคิดว่าไม่ได้ผล แต่พอเขาบอกว่าอร่อยมาก แทบจะไม่ต้องจิ้มพริกกับเกลือเลย แต่ยังว่าแหละ กินของดองมันก็ต้องมีใช่ไหมเพื่อจะให้ครบ แต่อันเนี้ยที่เป็นอย่างลูกเล็กอะค่ะ ลูกเล็กที่ยายดองรุ่นแรก รสชาติเขาก็ดีอะค่ะ แต่เขาสู้ลูกใหญ่ไม่ได้ ลูกใหญ่ฉ่ำอร่อยมาก อร่อยมากค่ะ ลูกใหญ่ บอกเลยว่าอร่อย ไม่น่าเชื่อว่า คนทำไม่เป็นจะได้กินเนาะ คนทำไม่เป็นจะได้กินเนาะ แปลกจัง อย่างที่ยายบอก ยายเอาไปดอง แต่น้ำตาลมากหน่อยนะคะ อย่างที่บอกแช่น้ำปูนไว้1 คืนหรือ5 ชั่วโมงหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ต้องแช่น้ำปูน แต่ชั่วโมงใช้ไม่ได้ ต้องประมาณ5 ชั่วโมง หรือแล้วแต่1 คืนถ้าน้ำปูนน้อย แล้วก็มาต้มน้ำตาล เกลือ น้ำตาลมากหน่อย แต่นี่ได้ทั้งรสชาติเค็มด้วย แต่เค็มอร่อยเค็มกลมกล่อมเปรี้ยวเปรี้ยวเค็ม เหมือนพุทราดองอะค่ะ บอกได้เลยว่าเหมือนพุทราดองมาก เพิ่งลองทำนะคะ เดี๋ยวว่าจะไปเก็บลูกที่นี่เขาเรียกเฟลเมน ที่เมืองไทยเรียกอะไรไม่รู้ จะไปเก็บมาดองอีก เมื่อปีที่แล้วนู้นใหญ่ก็ดองไว้ อันนั้นกิน พอดองเสร็จแล้วกินเหมือนลูกอะไรนะเออริเวอร์เออเหมือนลูกเออริเวอร์ยายจำเมืองไทยไม่ได้ ที่นี่เขาเรียกว่าเออริเวอร์ขอโทษ มะกอกน้ำกินแล้วเหมือนมะกอกลูกเล็กอะค่ะมะกอกลูกที่ว่าเรากินเปลือกกินทั้งเนื้อทั้งเปลือกเลย ไม่ใช่อย่างมะกอกลูกใหญ่เหมือนไอ้นั่นนะคะยายไม่รู้ว่ามะกอกบ้านเรามีสองแบบที่เขาเรียกมะกอกมะกอก กินเหมือนมะกอกดองอะค่ะ อร่อยมากฟาวเมนเนี่ยหน้าเนี้ยออกแล้ว เดี๋ยวต้องไปดูเดี๋ยวแก่ มันจะออกมาเรื่อยๆ รุ่นแรกเดี๋ยวเราจะได้กินสตรอเบอรี่ก่อน ที่นี่นะคะ ที่ประเทศนี้ได้กินสตรอเบอรี่ก่อนแล้วก็มาเชอรี่ เชอรี่ตามมาแล้วก็จะมีพวกHimbeere Brombeere Stachelbeere บ้านเราเรียกอะไรยายไม่รู้ <laughs> ได้กินมาเรื่อยๆ ได้กินมาแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นPflaumen Pflaumen แล้วต่อมาก็จะเป็นแอปเปิล แอปเปิลเสร็จแล้วก็จะเป็นBirne Birne เชอรี่บ้านเรา บ้านเราเรียกเชอรี่ จะไปเรื่อยๆ ไปตาม step เขาเลยค่ะ แต่ที่เก็บไว้ได้นานที่สุดคือแอปเปิลแอปเปิลสามารถเก็บไว้ในห้องใต้ดินได้นานที่สุด อร่อยค่ะ อร่อยจริง ยายบอกยายไม่โกหก ไม่น่าเชื่อว่ายายจะดองได้กิน ลูกใหญ่ฉ่ำมาก บอกเลยว่าฉ่ำกินลูกใหญ่แล้วไม่อยากแตะลูกเล็กเลยอะ เดี๋ยว ลูกเล็กก็อร่อยนะคะ แต่เนื้อน้อย ลูกใหญ่เนื้อเลอะเนื้อเยอะกว่า ลูกเล็กก็อร่อย ยายทำวิธีนี้ค่ะ พอยายทำได้เป็นแล้ว ยายมาชิม พอเป็นแล้วยายก็เอาออกจากน้ำเลยค่ะ กรองออก แล้วล้างหนึ่งครั้ง ยายบอกเลยว่ายายล้าง พอยายดองเป็นแล้วนะคะ ดองเป็นของดองแล้วอะ ยายล้างน้ำหนึ่งครั้ง เอามากรองน้ำออกก็ล้างน้ำหนึ่งครั้ง แล้วยายไปเก็บแค่แช่แข็งไว้ค่ะ แช่ใส่กล่องแช่แข็งไว้ แล้วพอ เป็นกล่องๆนะคะ พอยายจะกินยายเอาออกมาวางไว้ เขาก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เก็บได้นานไว้กินได้นาน รสชาติเหมือนเดิม ยายทำวิธีนี้เราจะไม่ดองแช่เอาไว้นานๆยายกลัวมันเน่า แต่ถ้าเป็นมะม่วงบ้านเราอ่ะ มันไม่เน่า เพราะมะม่วงเขาเปลือกแข็งเนื้อแข็ง แต่ที่นี่คนละแบบกันนะคะ ในเมื่อมันอร่อย ยายก็เลยต้องหาวิธีเก็บเพื่อไว้กินนานๆนะคะ บอกเลยว่าอร่อยค่ะ ก็มีแค่สองวิธีแค่นั้นแหละค่ะ แช่น้ำปูน สัก5 ชั่วโมงหรือ1 คืนหรืออะไรตามใจแต่อย่าเกิน1 คืนนะคะ อย่าเกิน1 วัน อย่าเกิน12 ชั่วโมง พูดง่ายๆ เสร็จแล้วก็ ต้มน้ำเกลือ ต้มน้ำตาล น้ำตาลทรายนี่แหละค่ะ ต้มลงไป ให้หวานนิดนึง อย่าให้เค็มมาก เค็มไม่ต้อง เพราะว่าให้หวานนิดนึง พอเสร็จแล้วก็เอาเชอรี่ที่ยังไม่สุกมากก็คือแค่แดงๆ อมชมพูนะคะ อย่าเอาไปยังสุกฉ่ำไม่ได้ อันนั้นเละแน่ๆ อมชมพูก็คือพูดง่ายว่ายังแข็งอยู่แต่ไม่ได้คือสุกแล้วแหละ แต่ไม่ใช่แข็งโป๊กไม่ใช่นิ่มเกินไปอย่างที่ยายเคยเก็บให้ดูแล้วค่ะ ก่อนเชอรี่จะสุกประมาณสัก2 อาทิตย์ที่ลูกเขาแดงอยู่แล้วอะลูกเขาแดงอมชมพูเก็บมาเลย จะได้แบบนี้ค่ะ จะได้แบบนี้ จะได้แบบนี้ แล้วอร่อย เนื้อเยอะ แต่ถ้าเป็นลูกเนื้อน้อย ก็อร่อย แต่ว่าเม็ดเยอะ เนื้อนิดเดียว แต่อร่อย ไม่ผิดหวังต้องย่างเลย ไม่นึกถึง พอมีอย่างเงี้ยนะ ไม่นึกถึงที่บ้านเลยค่ะ จริงๆ เพราะเราทำกินได้อะเนี่ย ปีแรกนะที่ยายดอง อันนี้ไม่ได้โม้ ปีแรกเลยค่ะ ยายทำไม่เป็น แต่ยายอยากกิน ยายก็เลยหาวิธีดองเอา แต่ว่าเอาสูตรของโบราณมาก็คือดองมะม่วงนั่นแหละค่ะส่วนเชื่อมยายกินหมดไปแล้ว หมดวันนั้นแหละที่อยากกินอีกคือมะม่วงกวน แต่มะม่วงกวนไม่ทำเองค่ะ เพราะมะม่วงที่นี่แพง อยากจะซื้อจากเมืองไทยเข้ามา มาเก็บไว้ พอเขาแห้งนานๆเขาเป็นน้ำตาลเลยอะยายกินต้มตำนะคะ เปลือกมะละกอยายปอกออกมาแล้วยายก็ไม่ทิ้งนะคะ ยายหั่นเป็นชิ้นยาวๆเก็บไว้ เพื่ออะไรรู้ไหมใส่แช่แข็งไว้ เพื่อเวลายายต้มเนื้อ อันนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ยายกินต้มตำยายก็เลยปอกมะละกอแล้วมันมียางยายก็เลยเก็บเปลือกไว้ หั่นเป็นชิ้นยาวๆไว้แล้วไปแช่แข็ง เพื่อวันหนึ่งยายต้มเนื้อยายก็จะมาใส่ เพราะมันเป็นเคล็ดลับที่เปื่อยเร็วและเรื่องจริงมะละกอยางมะละกอทำให้เนื้อเปื่อยเร็วค่ะ ยายไม่ทิ้งค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะใช้เป็นประโยชน์ได้ยายไม่เคยทิ้งค่ะ นี่ยายปลูกต้นมะละกอไว้อีกแกที่เพาะไว้แล้วมันขึ้นเยอะแยะเลยที่ว่าเคยถ่ายให้ดู ยายก็ปลูกไว้เผื่อมันจะเป็นอะ ไปจากที่ยายปลูกแล้วนะต้นเล็กๆอะ ยายไปเอาต้นใหญ่มาปลูกไว้อีก ใส่รวมๆกันเลยแบบ ได้สามสี่กระถางใส่รวมๆกันมะเขืออีก จากที่ว่าจะปลูกกระถางละต้นละต้นไม่ได้ปลูกอย่างนั้นหรอกปลูกรวมๆกัน เพราะว่าปีนี้มันไม่ทันแล้วค่ะ มันออกช้ามันขึ้นช้า อากาศมันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ถ้าเกิดรอดไปถึงปีหน้ายายก็จะ แยกเอาไปเข้าสวนใหญ่ค่ะ เพราะว่าอาจจะกินได้ทัน ปีนี้ต้องถนอม เก็บไว้เก็บกล้าไว้ ปีหน้า อีกอย่างหนึ่ง อยากกลับประเทศไทยนะ แต่พอฟังแล้วอะ ว่าเครื่องบินเปิดแล้ว ที่นั่งก็ไม่ได้เว้น ตั๋วก็แพง และเรื่องที่สอง คือต้องไปกักตัว 14 วัน ยายเข้าใจค่ะ ว่าเราต้องกักตัว แต่ 14 วันเรามีพักร้อนแค่เดือนเดียว อีก 4 วันเราทำอะไรคะอีก 14 วันเราจะไปทำอะไร อีกครึ่งเดือนเนี่ยเราจะไปทำอะไร เพราะว่า เราต้องไม่นับเต็มเดือน เพราะว่าอะไร เพราะว่าระหว่างที่เราบินเนี่ย มันก็ไปแล้ว1 วัน บินกลับไปกลับมาเท่ากับเรามีเวลาอยู่บ้านแค่ประมาณ27-28 วันไม่ถึง30 วัน แล้วเราจะไปทำอะไรคะ อยากกลับค่ะ อยากกลับไปหาลูกๆ แต่คิดแล้วอีกอย่างหนึ่งเราไปอยู่โรงแรม ก็เป็นโรงแรมที่เขาจัดให้ อาหารก็แพง โรงแรมก็แพง ไม่กลับค่ะ เพราะว่ายายไม่ได้รวย ยายจนค่ะ <laughs> อยากกลับ แค่นี้นะคะ 11 นาทีแล้วกุยโม ให้ดูอีกทีเดียวให้ดูอีกทีค่ะ แช่อิ่มค่ะ เชอรี่ดองค่ะ แต่สตรอเบอรี่ไม่ได้ทดลองดอง ปีนี้เชอรี่ แต่ปีแล้วทำฟาวเมนดอง อร่อย บ๊ายบายค่ะ โชคดีทุกๆคนนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ